ดีกว่า ผม
วัน
ใส่ตะกั่วก่อน
เอา
ลืมใส่ตะกั่ว ผมลืมใส่ตะกั่ว
อ่ะ
ผมเสียเวลา
วัน วันนี้เรามาตกปลาได้กันนะ
ปลาบึก
ใช้เหยื่ออะไรครับผม
ฮะ
ใช้เหยื่ออะไร
เยเซเว่นนมปังฟาร์มเฮาส์ปลามันจะรู้เรื่องนะ
เดี๋ยวก็เจอเหยื่อลาซาด้าละ
เออปลามันรู้เรื่องนะมันต้องกี่ฟาร์มเฮาส์
เหยื่อลาซาด้า
เราก็ว่าอะไรวะแกแอมแกม คิดว่าไอ้พล
อืม
ไอ้ ถ้ามาตอนคืนกูวิ่งเลยเลย
บรรยากาศดีนะ เอาเร็วๆ จ้างโจ
ใจเย็น
อะไรนะไม่รีบรีบเลยนะ
เดี๋ยวปลาไปเล็บปลาได้กี่ตัวแล้ว จุ๋มตัวเดียวตัวทับลงน้ำ ปลายด้วยวันนึง
กูเล็งอยู่ตั้งนานกูลืมใส่ตะกั่ว
ยังจะใส่ตะกั่วอีกเหรอพี่
ครับครับผมต้องใส่ตะกั่ว
ขนมปังก้อนเบลุ่มเลยเนี่ยนะ
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมันลากผมไปเพราะปลาที่นี่ใหญ่มาก ดึงทีทับง่ายท้องเมื่อคืนนี้ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
อืมแต่ผมมาพร้อมแล้ว
ตรงนั้น
ขึ้นไปข้างบนเลย ยกกล้อง
พร้อมยัง ไปตั้งไปตรงไหน เอาเลย เอานั่นแหละไม้ นั่นแหละไม้
กัน
เอาแล้วไปทัดด้านบนแล้วมันลงมาด้านล่างเนี่ย
เออด้านล่างเจ๊กะ ไหน ไหนเนี่ย
กันนะอ่ะ
ใช่ที่ไหนแหละ มัว <coughs> นี่
จ้างโจผมเป็นคนตั้งเองเมื่อกี้มาดูในคลิปมา เออ เห็นไหม
แต่มันมันควายกันยังไง
ก็ปี้ปลาไปแบบนั้นนะ
เฮ้ยนี่มันมันจะกินแล้วเนี่ย
เคยตักมาว่าเจ้าเจ้าวะ
เยี่ยมอ่ะ
ตั้นเหรอ
ใช่
ตั้นตักมาผมไหม
เออ
ใครวะ เดี๋ยวก่อนเลย ไปติดตามจอง YouTube กันนะครับผมแจ็คกี้ Channel เนี่ยนะครับ ลงทุนไปเบิ้นว่าเลย
ปวดหัว
มาแล้วมาแล้ว หน่วยจู่โจมมาแล้ว ตามดูดีได้ไหม จังโจ จังโจ ตามดูได้ไหม
เขาไม่ได้เขาไม่ได้ตกปลา
อืม กินคนได้เปรียบ กินหลังอด
ตอนนั้นอยู่ใกล้ๆไอ้ตัวที่ผมว่าป่าไอ้ทางที่พี่ก็ดินข้าว
ลงไปงุมเลยพี่